เป็นไงบ้างเวลาเห็นคอมเมนต์พวกนี้ใน
ได้
YouTube ช่องตัวเองอะใน YouTube ช่องตัวเองอะ ของดูโอ
ดูโอคู่กันแกมี่เคยทำให้
แล้วผลตอบรับคือ
ทำที่ใส่รวยมีงานจ้างเยอะนะแต่พี่มันไปไป
เพราะ
เขิน
เลขสี่ก็คือแบบสุดปังอลังการที่ดู
หาเลขสี่ยังได้อยู่เหรอ
จริงๆผู้ชายอะจริงๆมันมันเต็มไปหมดเลย
บ้า คนสวยมันเยอะเว้ย เมื่อก่อนมีแฟนอยู่นอกวงการที่เราแบบว่ามองว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ดีมากแล้วเพราะว่าสมัยเราโดนกระทืบอะว่าเสิร์ฟยาเราอะจริงๆนะมึงเคยคิดอย่างนี้เลยสมัยโดนกระทืบอะร้องไห้อะผู้หญิงร้องไห้อะพี่เป็นคนไม่ค่อยเครียดน้องอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะความฝันพี่คือเงินเดือนสองหมื่น
อืม เออ เออ
ก็ต้องใช้คิวเขาเรียกว่าใช้คิวสาวให้คุ้มๆเพราะว่าเมื่อกี้ไปออกรายการพ่อผมมาไปออกรายการเลี้ยงชีพมา
เลี้ยงชีพ
คือไม่ใช่จริงๆอะเจอน้องเขาครั้งแรกเลยก็คือเบียร์ใบหยกคุณเบียร์ใบหยกเนี่ยเขาไปดูช่องเสือร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าแอร์โฮสเตสคนนี้น่ารักมากนิกกี้ชวนมาออก
เออ อ่า
YouTube สิเราก็เห็นแล้วว่าเออมิ้นโนะเราก็แบบว่าไม่ค่อยกล้าชวนอะไรเงี้ยจนแบบว่ามีโอกาสไปเจอน้องที่สิงคโปร์แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องน่ารักมากเลยอะก็เลยอยากชวนมาออกรายการอะไรเงี้ย
อืม แต่ก็ไม่รู้จะออกรายการอะไรดี
ชวนน้องเข้ามาแต่ว่าคอนเทนต์อะไม่ได้คิดเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย วันเนี้ยเราคุยกันแบบว่าสบายๆน้องมิ้นอยากถามอะไรผมก็ถามเพราะว่าเขาเป็นนี่ไงเป็นพิธีกรไงแล้วอยากโดนสัมภาษณ์เพราะว่าไม่มีรายการไหนแบบว่าชวนผมสัมภาษณ์มานานนานแล้วติดอ่างติดอ่าง
อยากโดนสัมภาษณ์ ทำไมนะทำไมนะทำไมถึงไม่มีใครสัมภาษณ์นะที่พี่นิกกี้บอกเมื่อกี้
ติดอ่าง ยอดวิวเขาน่าจะน้อยมั้งเฮ้ยแต่ว่าคลิปในเสือร้องไห้เขาดูเป็นล้านแล้วป่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่พี่นิกกี้
ดีใจไหม
ดีใจมากจำได้ว่าตอนเจอพี่นิกกี้ครั้งแรกที่สิงคโปร์มินก็พูดเรื่องนี้ว่าเป็นครั้งแรกที่แบบเหมือนเราอะออก YouTube จริงจังเสือร้องไห้แล้วก็ถามพี่นิกกี้ว่าแบบเจอคอมเมนต์แรงๆเหมือนมาว่าเราว่าเราดูแบบโลกโลกดูแบบอะไรอย่างเงี้ยคิดยังไงดีพี่นิกกี้ก็เออ
เออ เออ จริงเหรอเฮ้ยในเสือร้องไห้มีแต่คนชมน้องไปทำไมเหรอเวลามีคนมามาว่านอยเหรอ
เวลามีคนว่าเราเราก็ต้องคิดนะว่าแสดงว่าเขาเห็นเราในมุมที่แบบคนอื่นไม่เห็นไงเราก็ต้องปรับปรุงตัวตามนั้นอยากเลยอยากถามพี่นิกกี้ว่าเป็นไงบ้างเวลาเห็นคอมเมนต์พวกนี้ใน
เออ อ่า ได้
YouTube ช่องตัวเองอะ ใน YouTube ช่องตัวเองอะ
เฉยๆอะพี่อะชอบเข้าไปดูด้วยเวลาคนด่าเข้าไปดูโปรไฟล์หลายหลายคนอะ
อืมอืม เอาดูโปรไฟล์เลยเหรอ
คือไม่ใช่เวลาพี่เวลาเห็นข่าวตัวเองอะจริงๆอะไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่านคอมเมนต์หรอกเพราะรู้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องด่าพี่แหละอ่ะแต่พอเข้าไปดูมันก็เป็นเหมือนที่เราคิดจริงๆนะถ้า
อ่าอ่าอ่า ไม่กลัว
ถ้า Facebook เนี่ยด่า เก้าสิบเก้า Twitter ด่าร้อยถ้า
อืม
YouTube ก็อาจจะแบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะ YouTube มันอาจจะมีแบบว่าฐานแบบว่าแฟนคลับเรา ไอ จี ก็ด่าสัก เจ็ดสิบห้า อะไรเงี้ย มันก็ด่าจริงๆนะมันก็ด่าตามที่เราคิดคือเราเตรียมใจไว้แล้วน้องพอเราเข้าไปอ่านเขาก็ด่าเรานะด่าหลายแบบนะด่าไอ้ปากเบี้ยวมั่งด่าไอ้ติดอ่างมั่งด่าไอ้บ้ากามมั่งอะไรเงี้ยเฉยๆแล้วพี่ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรเลยอะ
อืม มินอาจจะเป็นมือใหม่ตอนแรกแต่ว่าตอนนี้มินก็เฉยๆเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเออก็เอามาปรับปรุงดิหมายถึงว่าตัวมินเองนะ
จริงเหรอทำไมเป็นคนดีอะ
เพราะไม่พอมินแบบทำงานพิธีกรก็มีสมมติออกไปพูดก็รู้สึกว่าเออถ้าเราดูเป็นแบบนั้นในสายตาเขาอะถ้าเราแก้แล้วงานเราอาจจะดีขึ้น
เอางี้อาชีพหลักเนี่ยคุณคือเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาชีพที่คุณชอบทำเนี่ยก็คือเป็นพิธีกร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณจะเป็นพิธีกรดีไหมเนี่ยคุณมาสัมภาษณ์ผมสลับกันวันนี้ทำความรู้จักกันดีกว่าเดี๋ยวเอาหัวข้อจากวลิตแล้วก็ผัดกันถามคนละ ห้านาทีสลับกัน
เยอะจังเลยอ่ะ
โอเคป่ะ
อ่ะได้
topic แรกความรักเลยเหรอโอ้มาไวนะความรักมึง
นั่งได้นั่งดีไหมเนี่ย
ยกตีนก็ได้น้องเออนี่ชอบชอบ
ไม่ก็วันนี้มาบ้านพี่นิกกี้สบายๆไงเขาก็บอกว่านั่งไงก็ได้ก็คุยไงก็ได้จริงๆอยากคุยเรื่องความรักกับพี่นิกกี้เหมือนกัน
เลย เอาตีนพาดนี่ก็ได้ช่องพี่อ่ะ
บ้าพี่นิกกี้
เออ
ตอนที่เราเจอที่สิงคโปร์ใช่ป่ะพี่นิกกี้
แต่หน้าคุณใสนะแบบว่าจะเห็นเส้นเลือดอยู่เลย
ดูดิดูดิดูดิทุกคน
ว่ายังเห็นเส้นเลือดอยู่เลยอ่ะพิธีกรเชิญครับ
เอฟซี อาชี โอเคจริงๆอ่ะเจอพี่นิกกี้มาเอาเดี๋ยวเห็นไหม
แต่ช่วงนี้เทรนผมสั้นมานะ เทรนผมสั้นมานะ
เอฟ ซีค่ะคือคุณธรรมวัยสามสิบอย่างเงี้ยมีมุมมองความรักเปลี่ยนไปบ้างไหมสมมติเปลี่ยนไปยังไงบ้างเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เปลี่ยนไปสิ เปลี่ยนไปเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าว่าให้มันเปลี่ยนไปนะน้องเมื่อก่อนเราก็ไม่ไม่รู้นะว่าเราแบบว่าเป็นยังไงอะพอย้อนดูกลับไปอะเราก็เปลี่ยนไปเยอะมากอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะซ่ามากพี่สมัยตอนเด็กๆอะไม่ใช่ซ่าอะไรเฮี้ยเลยล่ะใช้คำว่าเฮี้ยได้เลยอะ
อืม อืมอืม อืม <laughs> อะไรเช่นแบบรถไฟชนกันมีกิ๊ก
เรื่องความรัก หนักหนักหนักมากตั้งแต่พี่เข้าวงการนะพี่ก็ลืมทุกอย่างแล้วก็ทิ้งแฟนสมัยเรียนเลยเพราะว่าเราไม่เคยเจอคนสวยไงน้องพอเรามาเข้าวงการแล้วก็โอ้โหคนสวยมันเยอะเว้ย
<laughs> ป่ะ อ่า มันมันเต็มไปหมดเลย
เมื่อก่อนมีแฟนอยู่นอกวงการที่เราแบบว่ามองว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ดีมากแล้วเพราะว่าสมัยเราโดนกระทืบอะว่าเสิร์ฟยาเราอะจริงๆนะมึงเคยคิดอย่างนี้เลยสมัยโดนกระทืบอะร้องไห้อะผู้หญิงร้องไห้อะโหชาตินี้เราคงต้องแบบว่าไม่ทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปแน่นอนดูแลเราดีมากจนพอเข้าวงการบันเทิงอะเขาโทรมาสี่ห้าสิบสายไม่รับเลยไปติดเด็กอยู่ซอยหอมอกรุงเทพสมัยก่อนอะน้องน่าจะทันมั้ง
อืม เออ เออ อืม รู้จัก
สามสิบกว่าเนี่ยเราก็เปลี่ยนละไม่รู้เหมือนอายุเยอะขึ้นนะมั้งนิ่งขึ้นจะแบบว่าดุกดิกเฉพาะมีกล้อง
แต่ถ้าอยู่เฉยๆอยู่คนเดียว
ก็สามปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยวอกแวกอะ
เออถ้ามีใครเข้ามาใหม่
คือวอกแวกมีคือตามองยอมรับตามองแล้วล่ะชอบคนสวยแต่ว่าแต่ว่าไม่เคยไปแบบว่าไปจีบไปอะไรเงี้ยไม่มี
<laughs> แต่ พอโตขึ้นมาความรักก็เป็นเรื่องแบบมั่นคงมากขึ้นก็จริงจังอืม
สมัยก่อนมีวางอนาคตไปว่าแบบว่าสามห้าอยากจะแต่งงาน
อ่า
อ่าอยากจะมีลูกสามห้าอยากจะแบบว่าเนี่ยแหละผ่อนรถผ่อนบ้านหมดอะไรเงี้ยพี่มองนะสมัยก่อนนะมีวางอนาคตตอนนี้ความคิดเปลี่ยนไปนิดนึง
อืมอืม ให้หมด ไม่มินจะบอกคนเราเวลาเจอเรื่องของความรักอะมุมมองมันจะเปลี่ยนไปเลยแบบแต่ละคนเจอแฟนแต่ละคนที่เราอกหักมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปผู้หญิงบางคนเคยชอบ
ใช่ เหรอ
bad boy มากเมื่อก่อนแต่พอได้คบกับ
อืม
bad boy จริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ใช่
เออ
เราก็ไปเจอคนดีมากคนนี้ก็ดีเกินไปอีกก็ไม่ใช่อีกดังนั้นเราต้องเจอคนที่แบบคนที่ใช่คนที่พอดี
อ่าใช่
มันจะมาในเวลาอื่นๆเองแหละพี่นิกกี้
แต่แฟนผมคือดีมากนะดีแบบว่าดี
อืม
ดีดีแบบ
ทุกคนเลยอ่า
เกือบเกือบทุกคนที่เฮี้ยก็มี <laughs> ไม่ไม่แต่ผมชอบสลับเวลาผมเจอแฟนดีสมัยเด็กๆนะ
อ่ะ
ผมมักจะเฮี้ยพอเราดีเขาก็จะเฮี้ยกับเรา
อ่ะโอเค
นี่สมัยเด็กๆนะแต่ว่าพอแบบว่าพอหลังๆอะเจอแฟนดีทั้งนั้นมีแต่เราที่แบบว่าไม่ดีเอง
เด็กๆเฮ้ยโทษตัวเองได้ไงไม่ดียังไงอยากรู้
เพิ่งเลิกดีสามสิบเริ่มจะดีแล้วถ้ายี่สิบเก้าอะไรยังยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรยัง
อ่า พี่แล้วพี่นิกกี้ว่าอายุมีผลไหม
อายุอาจจะไม่ได้มีผลเท่ากับว่าเราเจอใครมากกว่าผมว่าเออถ้าบางทีเราแบบว่าเจอคู่ที่เราแบบเกรงใจเจอคู่ที่เราดีอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนตัวเองอะไม่อยากเสียเขาไปอะคำนั้นดีกว่าอันนี้พกยาเลยเนี่ย
อ่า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  ลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยใช้เสียงเยอะไงพี่นิกกี้ตอนนั้นทำดีเจแล้วก็แบบไปพูดอีกแล้วก็เป็นแอร์ต่อแบบบินหลายวันอย่างเงี้ยเลย
โอ้แต่ทำงานเยอะเนาะทำอะไรบ้างน้องตอนนี้
แอร์โฮสเตสใช่ไหมคะดีเจ แล้วก็พิธีกร
พิธีกรอีเวนต์อ่ะ
เอ่ออีเวนต์
เขินไหมเวลาทำตื่นตื่นเต้นไหมทำอีเวนต์นะพี่เสียวมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเขิน
ทำทำโกบอยเหรอโกบอยถามคำนี้เลยเหรอเฮ้ย
หุยหุยหุยอันนี้รายการเลี้ยงน้องไม่ใช่เหรอ
จริงป่ะจริงเหรอเรื่องความรักเลยคุณมีรักแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับคุณมิน
<laughs> Puppy Love ก็ปหกมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ปหกเหรอ
เหมือนเราแบบ
คุณเรียนที่ไหนตอนนั้นปหก
สาธิตเกษตรค่ะ
อุ้ยก็เป็นเด็กในเมืองอะสิ
เมืองชันชานหน่อยเกษตรเกษตร
ใช่ไหมกระโปรงสีม่วง
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ผมรู้หมดละรุ่นพี่คือปอมแปมไงปอมแปมเขาเรียนที่นี่
เออ เออพี่ป๋อมแปมพี่เผือกอะไรอย่างเงี้ยพี่โบ
อ่ะพี่เผือกพี่โบ
พี่บอกพี่โบเรียนที่นี่
พอมหนึ่งก็สถานีเกษตรป่ะ
ใช่เรียนเรียนสาธิตเกษตรสิบสองปีเลยพี่นิกกี้ถึงมหกเลยกันประมาณนั้นก็มีความรักแบบวัยเด็กนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้ามีแฟนจริงจังก็น่าจะมหาลัยมีความรักมาแบบหลายๆแบบแบบอย่างที่พี่นิกกี้บอกถ้าสมมุติว่าแฟนเราดีตอนนั้นเราก็จะเหี้ย
เราคุณเคยเฮี้ยด้วยเหรอ
เคย
อ่ะคือเรา
เคยคบคนแบบเขาเป็นคนดีมากแต่เราแย่เองที่เหมือนแบบเราก็วอกแวกไงไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตจะวอกแวกใช่ใช่ทำงานแล้วพี่นิกกี้จบแล้วแต่ว่ามีรู้สึกว่ามันเป็นช่วงชีวิตของแต่ละคนนะ
ตอนเรียนมหาลัยเหรอ จบแล้วด้วย เหรอ คุณคบมากี่ปีแล้วตอนนั้น
เจ็ดค่ะ
พอเจ็ดปีแล้วไงผมผมถามจริงผมไม่เคยคบใครเกินสามปีเลยก็มันก็ไม่ได้เลือกเองหรอกแต่ว่าบางทีมันก็แบบว่าไปก่อนเจ็ดปีเป็นไงมันเบื่อ
ไม่หรอกมินว่า
มันอิ่มตัว
มันน่าจะเป็นเวเวนั้นน่าจะอิ่มตัวเลยแต่พี่เขาเห็นพี่เขาด่าขอโทษค่ะแล้วก็แบบว่าขอโทษขอโทษด้วยนะคะ
เหรอ ขอขอขอโทษคุณพี่ด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องอดีตแต่เราไม่ได้เอ่ยชื่อคุณพี่นะครับ
ขอโทษค่ะ ถ้าเราทำแย่กับใครเวรกรรมนั้นส่งผลถึงเราจริงไหมคะเวลาคุณไปทำตัวแย่ๆกับใครมาเวรกรรมมันกลับมาที่คุณไหม
คุณเขียนตาป่ะ
<laughs> เกลียดทำไมคะ
เขียนตานี่หมวยใช่ป่ะคนเราต่อให้สวยหรือว่าหล่อแค่ไหนพอผ่านมานานๆมันก็จะเฉยๆไปนี่พี่อยากรู้
ค่ะ บางคนเขาก็ไม่เฉยๆนะเห็นเขาคบสิบกว่าปีเขายังหวานชื่นเขาก็มีเยอะนะมันอยู่ที่แต่ละบุคคลอยู่ที่ตัวเราถ้าเราคอยเติมความรักแก่กันถ้าเราแบบว่ารักเขาอ่ะมันก็มันก็จับมือกันได้แหละเออมันเป็นอย่างนั้นแหละพี่นิกกี้หวั่นไหวพอแล้วก่อน
อืม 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 แล้วจังหวะนั้นเป็นไงหวั่นไหว เหรอ เหรอแล้วแล้วแล้วเขาจับได้เหรอหรือว่าคุณเลือกที่จะ
บอก
คุณพูดเลยเหรอ
เออแต่ว่าตอนนั้นก็รู้ได้เลยว่าต้องรับผลที่ตามมาทั้งหมดว่าแบบเราก็เลือกเองแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้หรืออะไร
ตอนเดินไปบอกคุณตอนนั้นมันคิดยังไงอ่ะ
โหตื่นเต้นดิเราก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ให้มันดีใช่ป่ะแต่จริงๆคือมันก็พังทลายเป็นคนไม่กล้าพูดคำว่าเลิกเว้ยตอนแรกอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ไม่ได้อยากอยู่กับคนนี้แล้ว
อ่า อ่า พบคนใหม่เลยเหรอ
ไม่ค่ะก็เหมือนแบบว่าคิดคิดดูก่อนว่าเราคิดถูกแล้วใช่ไหมที่จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็มีความหวั่นไหวไปตั้งแต่แรกแล้วถูกปะ
คนใหม่หล่อ
ก็โอเคอะก็ก็ได้อยู่อะ
หล่อคนเก่า
<laughs> ทำให้รู้ได้ว่าเออชีวิตคนเรานี่แม่งแบบไม่จำเป็นจะต้องราบเรียบเสมอไปว่ะแล้วมันก็เกิดความเสียใจทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ฝ่ายเขาฝ่ายเราก็เสียใจเหมือนกันที่เราแบบทำไมเราเป็นคนแบบนี้
อ่า ไม่แต่ว่ามันคือเรื่องอดีตแต่มันพลาดไปแล้ว
จริงมินอยากแชร์เรื่องความรักรู้ป่ะเพราะว่ามินเชื่อว่าแม่งไม่มีใครแบบเก่งเรื่องความรักเว้ยพี่นิกกี้คือมีหลายๆคนชอบบอกนะคะว่าคบกับใครมานานๆเราเลิกอะเสียดายเวลาที่คบกับเขาอะแต่มินว่ามันไม่จริงเว้ยอายุเราลองลองดูดิสมมติเราคบคนนี้มาเจ็ดปีตั้งแต่สิบแปดพอยี่สิบห้าเรามีชีวิตตั้งเยอะตั้งแยะที่เราจะไปเจอหรือแม้แต่พี่นิกกี้อะอายุเท่าไหร่เองเรามีเวลาเออตอนนี้เคยคุยพี่นิกกี้บอกว่าผู้ชายอายุเลขสามขึ้นไปอะยิ่งมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอยู่ในวัยที่แบบกำลังสร้างตัวกำลังมั่นคงเลขสี่ก็คือแบบสุดปังอลังการคิดดู
อ่า สามสามแล้ว หาเลขสี่ยังได้อยู่เหรอ
จริงๆผู้ชายอะจริงๆแต่ผู้หญิงเนี่ยมีแต่แบบเหมือนดอกไม้ที่โรยราขึ้นเลขสามเรารู้สึกไงอยากถามพี่นิกกี้เลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าพี่นิกกี้ดูเป็นคน
บ้า โอ้โห ได้
ชิลๆเคยมีเรื่องเครียดไหมตอนที่เลขสามแล้ว
พี่เป็นคนไม่ค่อยเครียดน้องอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าตั้งแต่เด็กความฝันพี่คือเงินเดือนสองหมื่น
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงพี่ไม่เรียนหนังสือไงเรียนไม่จบแล้วก็ไม่ค่อยเก่งอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยก็เลยมีความฝันว่าแจ๊สหรือซีวิกแต่งสักคันอ่ะอันนี้มันก็คือที่สุดอันนั้นคือตอนเด็กครับพอโตมามันก็เหมือนแบบว่าโชคดีเราก็ได้เกินฝันแล้วเรื่องเงินก็เลยไม่ค่อยเครียดมากแต่ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วเที่ยวเยอะมันไม่ได้กลัวหมดมันกลัวจะไปหมดตอนแก่
อ่ะ อืมอืมอืม ต้องเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนนี้หรือเปล่าพี่นิกกี้เพราะบางทีเขาบอกว่าคนวัยเลขสามเริ่มเครียดว่าอนาคตจะมีเงินใช้ตอนเกษียณไหมเป็นช่วงเวลาทำงานที่ต้องเก็บเงินที่สุดหรือเปล่าเห็นด้วยไหมคะ
เออ จริงๆอ่ะเห็นด้วยนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่แบบเก็บตังค์ตั้งเยอะแล้วเสือกตายแล้วไม่ได้ใช้อ่ะชีวิตมึงห้ามตายนะเพราะมึงแบบอีกสิบชาติมึงไม่ได้ขนาดนี้แล้วล่ะตอนนี้ก็แบบว่าพยายามครึ่งครึ่งไม่ได้แบบใช้เงินเยอะจนหมดตัวแต่ว่าอยากเที่ยวอยากอะไรเงี้ยก็ขอให้ได้แบบว่าได้ใช้ชีวิตมั่งเนี่ยเครียดล่าสุดก็นี่แหละอยู่คนเดียวนี่แหละเข้าหมู่บ้านเมื่อไหร่อะเกลียดเกลียดที่นี่ว่ะมันรู้สึกว่ามันเหงา
อืม ก็จริงว่ะ อืม หรือมันมีความทรงจำอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ช่วงนี้เห็นไหมว่าเวลาผ่านไปพี่นิกกี้โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมอืมอืม
มันมืด เออเออประมาณนั้นดีกว่า เวลาเวลา ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วตาไม่ไม่ค่อยลอยแล้วเมื่อก่อนคนจะทักว่าตาลอยแต่ว่าเราไม่รู้ตัวเองจนแบบไปเจอพี่เพชรจ้าเขาก็บอกพี่ว่าเออกูดูมึงในทีวีอะตามึงอะลอยมากเลยเขาก็เลยบอกว่าย้อนกลับไปตอนที่เขาเลิกสมัยก่อนอะแล้วพี่ก็บอกพี่เพชรจ้าตาพี่แม่งลอยว่ะแต่ต่างคนก็เราคือเราไม่ไม่รู้ตัวไงน้องว่าตาเราลอยอะ
อ๋อ เห็นแบบว่า เอฟ ซี ที่มาตามส่วนใหญ่อะอายุเท่าไหร่กัน
ส่วนใหญ่จะวัยรุ่นถึงโตๆนะทางพี่ก็คือเป็นทางแบบว่าพี่ๆน้องๆที่แบบทำงานอะพอๆกันแต่วัยรุ่นผู้ชายก็ก็มีอยู่
แล้วในช่องพี่นิกกี้อะอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อแบบเนื้อหงเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยมากเลย
คิดไปนานแล้วนะผมอะอยากทำรายการแบบว่าจริงจังนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมมาเบื่อมากเลยเวลาแบบว่าเล่นกับผู้หญิงอะแต่ตอนนี้เริ่มมีความสุขแล้ว
เออเออ อืม
<laughs> แต่พอผมมีแฟนอะเล่นกับผู้หญิงอะผมเริ่มไม่ค่อยมีความสุขแล้วเกรงใจแฟนด้วยสองคือเล่นเยอะแต่ว่าคนที่เราแบบอยากเล่นจริงๆก็มีนะอยากเจอผู้หญิงแล้ว
เริ่มมีไฟแล้วเริ่มแบบอยากอะไรแกผู้หญิงแล้วไม่เพราะตอนแรกที่เคยคุยกันอ่ะแกบอกว่าแกอยากจะเปลี่ยนแนวช่องแกอะคุยกับมิ้นไว้นะว่าแบบอยากเปลี่ยนแนว
เออเออ ใช่ใช่ นะ feel แฟนนะเนี่ยเรียกแก
อุ้ยแก ไม่ใช่ไม่ถึง
<laughs> เรียกแกนี่คือ feel แฟนนะ
ไม่ใช่ไม่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพี่นิกกี้
เฮ้ยเรียกแกนี่
ไม่
หมดเวลาแล้วนะ
เอาเวลาแล้วเหรอถามไม่จบเลยอะไรวะ
เอามา
แต่ก็สนุกดีนะ
สนุกกันนะเพลินๆนะสนุกกว่ารายการโกบอยป่ะสนุก
สนุกเหมือนกัน
ไม่ได้ต้องเลือก ต้องเลือกต้องเลือก อันไหนสนุกกว่าเพราะ
สนุกทั้งคู่
ไม่ได้ครับผมถามผู้หญิงทุกคนครับที่ไปออกรายการโกบอยแล้วมารายการผมครับรายการไหนสนุกกว่าแล้วก็มีคนทักจากรายการไหนมากกว่า
อ่ะแล้วลองดูก่อนไงก็ต้องว่าใครทักจากรายการไหนมากกว่า
แล้วแล้วรายการไหนสนุกกว่า
<laughs> ไม่เอารักพ่อแต่พ่อเสียใจ
แล้วก็เป็นบังคับโพสท่านี้กะท่านี้กดไลค์อะถ้าแบบผู้ชายอะสามสิบอะมันยังไม่ได้รู้สึกว่าโตมากหรือว่าว่าแบบว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมผู้หญิงอะเลขสามอะเฮ้ยรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วป่ะ
มินว่าเมื่อก่อนใช่พี่นิกกี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะที่มินสังเกตได้จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของตัวเองที่อายุเกินสามสิบบางทีเป็นการเบ่งบานด้วยซ้ำเห็นพี่ๆที่มีความสุขแบบ
อืม เข้าข้างตัวเองป่ะ
ไม่ไม่ <laughs> คนแบบวัยใกล้เลขสี่อะยังมีความสุขแบบไปฟิตเนสฟิตหุ่นแล้วก็แบบมีความสุขกับการใช้ชีวิต
อ่าอ่าอ่า
มีแฟนอาจจะยังไม่แต่งงานมีรู้สึกว่าสมัยเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของแบบเลขสามต้องแต่งงานแล้วต้องมีลูกแล้วเดี๋ยวไม่ทันใช้อนาคตลูกจะมาดูแลเราได้ไหมมันไม่มีแล้วค่ะพี่นิกกี้เพราะว่ามีรู้สึกว่าโควิดมันทำให้เวลาหายไปด้วยพี่นิกกี้
เออ อืม เออ สามปี
อยู่ดีก็สามสิบ
งั้นเราก็ต้องลดอายุตัวเองดิโควิดไม่นับงั้นถ้าใครถามพี่พี่
ใช่ป่ะ ได้ป่ะลดไปสามได้ป่ะ
ใครถามพี่พี่จะสามสิบถ้วน
ยี่แปด
แต่สำหรับผมนี่ผู้หญิงเลขสามก็ยังสวยอยู่เออแบบคุณก็ยังแจ่มเลย
แจ่มยังไงพี่นิกกี้
ก็สวยอะพี่เบียร์ก็บอกว่าสวย
ว้ายพี่เบียร์
จริงๆ
ติดตามริวเคน
อ่ะโอเคจบยังเลขสาม
หมดแล้วครับ
อ่ะอีกสักสองอัน
เราไล่เป็นช่วงการเรียนดีกว่าว่าช่วงประถมช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ช่วงมหาลัยอย่างเงี้ยฟังเพลงอะไรกันบ้าง
การเรียนเหรอ ถามพี่นิกกี้เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคนฟังเพลงแล้วพี่นิกกี้เคยอยู่ในบอยแบนด์มาก่อนนะคะตอนเด็กๆตั้งแต่ประถมฟังเพลงอะไรคะ
ไม่บอยแบนด์บอยแบนด์ไอ้เมาส์
โอ้ล้อเล่นเลย
ไอ้เมาส์กับไอ้เลโอดีเจมั่วแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูแล้วบอยแบนด์ไอ้สัตว์หลายคนอะคิดว่าพี่อยู่วง บี วาย
เออคิดนะ
เพราะพี่ชอบอ้างน้อง
เออก็ใช่ไง
ว่าผมมาประกวดร้องเพลงแกรมมี่สมัยเด็กๆอะน้องชายผมมาเป็นบอยแบนด์นะวง บี วาย อ้างชื่อน้องผมว่าแบบว่าสวัสดีครับเวลาแนะนำนำตัวแต่พี่จะสวัสดีครับผมนิกกี้พี่เมาส์
ผม
บี วาย ครับนี่เลยอ้างน้องคนก็เลยคิดว่าเป็นบอยแบนด์
อ่า จริงแล้วคือไม่ใช่แต่ว่าแอบอ้างชื่อ
แต่เคยออกดูโอดูโอคู่กันแกรมมี่เคยทำให้
ของดูโอ แล้วผลตอบรับคือ
ห้าปีมีงานจ้างเดียวจริงๆยังไม่ได้ไปเอาตังค์เลย
สุดยอดว่ะ หนูไปตึกหนูไปเอาให้
เออไปเอาให้หน่อยดิไม่รู้ยังเอาได้เปล่าโทรมาหาพี่แล้วก็บอกว่าได้ค่าส่วนแบ่งแล้วนะเพลงอ้อแลพี่ก็ถามว่าเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบห้าบาทเรื่องจริงพี่ก็เลยบอกว่าเออค่าน้ำมันไม่พอเลยค่อยกลับไปเอาแล้วกัน
<laughs> เฮ้ย ค่อยๆไปเอาแล้วกันเนาะ
สมัยก่อนน้องก็ต้องทันแหละเนาะไอ้ที่เข้าไปแบบร้านเพลงอะแล้วก็เอาหูฟังเสียบอะ
อืมอืมอืม อืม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 ฟังเทปปะ
แล้วก็เอาแบบอ่า ใช่ฟังเทปอะถ้าจำได้ว่าซื้ออันแรกน่าจะเป็นโมเมชักกระดุกชักกระดิกก็ที่ชอบมากๆสมัยก่อนก็อนันต์อันวา
อ่า อื
ดิ้งดิ้งดอง
มอืมอืมอืม
ตั้งแต่มัธยมอะครับ
อืม
จนถึงปัจจุบันที่แบบว่าฟังจนแบบทุกครั้งที่แบบมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรก็ฟังก็คือ
อืม
Body Slam ฟังจนแบบว่า ดี เอ็ม หาพี่ตูนตลอดจนมีอยู่วันนึงน้ำตาจะไหลเคยคุยโทรศัพท์กับตูน
อืม
Body Slam แล้วนะคือพี่ตูนอะเขาน่ารักมากคือเขาคงแบบว่าเห็นผม ดี เอ็ม หาเยอะเกินอะ
แต่เขาตอบไหมพี่นิกกี้
ตอบ
อ่ะตอบอ่าอ่า
เขาน่ารักมากเวลาแบบอกหักชอบแบบว่าฟัง Body Slam จะขังตัวเองไว้ในห้องแล้วก็เปิดคอนเสิร์ต Light in Crime เมื่อก่อนเราเคยไปดูคอนเสิร์ตไงแล้วก็จะดูดูตลอดพอดูก็จะถ่าย
อืม มันเวอร์
tag story ไปหาพี่ตูนหาพี่ตูนหาพี่ตูนจนแบบว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาตอบเราเราก็โอ้โหเหี้ยเหมือนฝันนะชวนเขาออก YouTube เขาก็ให้เกียรติเรานะขอแลกไลน์นะเออแล้วเขาก็แบบว่าโทรมาคุยคอนเซปต์กับเราเลยจำได้เลยคุยกับพี่ตูนอ่ะสิบสองนาทีสิบสองวินาที
เฮ้ยมันต้องเป็นเลขอะไร
เด๊ะเด๊ะเด๊ะเลยคือผมอะเป็นไรไม่รู้ผมรักพี่ตูนมาก
อ่า ก็พูดถึงว่าศิลปินในดวงใจตอนนี้ก็พี่ตูนเนาะหมายถึงว่าตลอดเลย
พี่ตูน ตูนบริบัก
ตั๊กบริบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมพี่ตั๊กเขาก็ชอบ Believe ไง
แล้วก็มีพี่ตูนอีกตูนนึงตูนแมทแปดโนด
อ๋อจริง ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำแนวนี้แล้ว มีผู้หญิงมาแบบตืดตืดตืดเขาจะไม่แล้ว
แต่ผมไม่โดนตัวผู้หญิงแล้ว
พอพี่นิกกี้พูดอะคล้ายๆมินเลย เพราะว่ามินก็ชอบฟังบอดี้สแลมแต่ชอบฟัง Big Ass ตอนนั้นอะชอบอัลบั้มแรกๆของ Big Ass Original
Original อ่าแล้วมีอะไรอีกที่คุณชอบ
จริงชอบฟังเพลงร็อก แล้วก็เมื่อก่อนถ้าเริ่มชอบฟังบอยแบนด์แบบวงบลูพี่นิกกี้รู้จักไหมแล้วก็มีแบบฟังบริทนีย์สเปียร์คริสติน่าอากีล่าอ่า Toxic แต่ถ้าเป็นคนไทยชอบเพลงของพี่นิโค ซื้อเทปฉันชื่อบุษบา
อ่า อ่า
ชอบชอบฟังของฝั่งแกมมี่
ยุคเดียวกันยุคเก้าศูนย์เคยเป็นดีเจเนี่ยเคยแบบว่าเจอศิลปินแบบว่าไม่น่ารักป่ะ
เอ ศิลปินที่ไม่น่ารักไม่ไม่นะคะ ไม่เจอที่มินเจอมาทั้งหมดมินยังนะ ทุกคนส่วนใหญ่น่ารักหมดเลย
อืม แต่แฟนคลับไม่น่ารักมี
แฟนคลับไม่น่ารักก็อาจจะมีบ้าง
สัมภาษณ์มาชอบใครที่สุดเป็นดีเจชิลมา
โอ้
กี่ปีแล้วน้องมิ้น
ปีกว่าแล้วพี่นิกกี้
top three ของคุณก็ได้
มีเยอะ
มันหัวคุณชี้ป่ะ
<laughs> เขาสังเกตอะไรดิฉันกันเนี่ยเฮ้ยเคยสัมภาษณ์พี่โอ๊ตด้วยแต่ไปทำงานกับพี่โอ๊ตประโมทเออพี่โอ๊ตน่ารักมากเอออันนี้ให้ number one อะพี่โอ๊ตกันเยอะแยะเลยอะพี่นิกกี้จำไม่ได้แล้ว
อ่า อืม เดอะเย มีบ้านเดอะเย
เดอะเยอะ <laughs> รู้จักเดอะเยอะปะเนี่ยต้องรู้จักดิ
รู้จักดิเขาเคยร้องเพลงประกอบหนังพี่อยู่
เสพติดอะไรอ้าว
ความเจ็บปวด
แต่มินน่าชอบศิลปินคนหนึ่งมากอยู่จีนี่เหมือนกันชอบน้องฮิวน้องฮิว The White Haircut ไปติดตามกันได้
ที่ร้องเพลงเพราะๆไง
สิบแปดสิบเก้าตามเยอะน่ารักมากนิกกี้
เหรอ เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเข้าแกรมมี่ทุกวันน้องเดี๋ยวนี้ไม่ได้เข้าแล้วเพราะงานในแกรมมี่ไม่มีอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวมาชิลออนไลน์มาโปรโมทเพลง
ได้ไปให้คุณเลยเอาลูกทุ่ง
คลื่นชิลมันไม่ได้เป็นลูกทุ่งไงมันเป็นเพลงชิลๆฟังสบายอะ
เหยียดกูป่ะ
ไม่ได้อะไม่ไม่มันจะมันจะแบ่งไม่ได้บูลลี่
โอ้โหทำไมวะ ทำไมอะผมปล่อยเพลงลูกทุ่งอะผมโปรโมทไม่ได้เหรอ
มีมีมันจะมีเหมือนกันของแกมมี่ที่เป็นแบบลูกทุ่งอย่างเดียวก็มี
มิ้น
ลูกทุ่งชอบศิลปินอะไร
พวกกอดเสาเถียงอะไรเงี้ยโอ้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 เคยฟังว่าโอ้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  ชอบมาก
โอ้ยต้องเปิดได้ฟังแล้วนะอ่าอีกนานไหมคะอีกกี่เดือน
ร้อยล้านวิว
ล่าสุดลงทุนไปสี่แสนได้มาสองหมื่นกว่าเองตอนนี้เฮ้ยทำเพลงเสียตังค์เสียตังค์เยอะนะ
แต่มูลค่าที่ได้กลับมานั้น
ไม่เห็นมีที่อะไรเลย
ต้องแต่ทำเพราะความชอบป่ะพี่นิกกี้
ทำเพื่อความสนุกนะทำที่ใส่รวยมีงานจ้างเยอะนะแต่พี่มันไปไป
เพราะ
เขิน
โกบอยยังบอกมินเลยว่าถ้ามินอยากทำ YouTube แล้วทำเลยห้ามเขินโกบอยบอกไม่รู้จะทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เหรอคุณชอบอะไร
จริงๆจริงๆชอบกิน
อ่ะขึ้นภาพตอนแดกปูให้
ใช่
<laughs> แรงมาก
สเปคเหรอสเปค
ชอบผู้ชายทำงานเก่ง
สเปคเปลี่ยนมาเรื่อยๆป่ะ
จริงๆอะค่ะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีสเปคมาเลยนะสำหรับตัวมินเองนะพี่นิกกี้สมมติถ้าเราใครเข้ามาคุยกับเราหรือว่าคุยกับใครแล้วรู้สึกดีด้วยอะเออมินว่านั้นก็โอเคแหละเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานไม่ทำอะไรเล่นๆไม่ทำอะไรแล้วแบบจริงจังแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้จริงๆโดยการทำธุรกิจนั้นหรือว่าทำงานนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเผยแผ่ไปถึงเราด้วยหมายถึงว่าดูแลเราได้ไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเลี้ยงทั้งหมดนะมินไม่ชอบให้ใครมาเลี้ยงนะ
เหรอ เลี้ยงเราด้วย แค่ take care ก็พอฮะ
มินชอบแบบว่าคนดูแลเอาใจใส่แบบเออ take care มากกว่าในแง่ของจิตใจอะไรเงี้ย
อ่า ไปเดทกับคุณนี่ต้องเลี้ยงข้าวป่ะหรือ
หาร
จริงเหรอ
เออ
หารเหรอเหรอ
หารแต่แต่มินจะบอกว่าถ้าถ้า offer ว่ามาเลี้ยงอ่ะก็โอเคไม่ติด
แต่หน้าตาจริงๆแบบมันก็ไม่เคยมีสเปคเลยเหรอว่าแบบว่าขาวตี๋หรือว่าชอบตัวสูงไม่มีเลย
สูงก็ดีค่ะสูงกว่ามินพอละ
แล้วผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยชอบไหม
ไม่เอาไม่ชอบ
แต่ว่าสำหรับพี่มองคือยังไงก็ตามไม่ชอบอะไรก็ตามที่ทำร้ายร่างกายกันไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ แน่นอนแน่นอนไม่ได้
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงหรือผู้หญิงก็ไม่ควรทำร้ายผู้ชายด่ากันระบายอารมณ์แค่นี้โอเค
อะไร <laughs> ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยไม่ได้แล้วทำร้ายข้าวของก็ไม่ได้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่สามารถจัดการกับแบบอารมณ์ตอนนั้นได้อะ
เคยเจอไหมผู้ชายแบบว่าซัดของ
อ๋อไม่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 
ชีวิตคุณไม่เคยเจออะไร hardcore เลยเหรอต่อยรถ
อืม ไม่ เฮ้ยไม่
เคยปะเอาล่มฟาดหัว
ไม่ <laughs> ไม่เคย
เหรอ
อย่าบอกนะคะว่าพี่นิกกี้เป็นคนต่อยรถเหรอ
ถีบรถแล้วก็สมัยก่อนนะเอาล่มฟาดหัวตัวเองเพราะว่าสมัย
ทำไมต้องฟังหัวตัวเองด้วยอ่ะ
ก็คือตอนนั้นไปญี่ปุ่นกับแฟนทะเลาะกันเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้มาถึงเวลาต้องกลับโรงแรมแล้วก็บอกแฟนว่ากลับโรงแรมแฟนบอกว่าไม่กลับไปช้อปปิ้งพี่บอกว่ากลับโรงแรมเขาบอกว่าไม่กลับไปช้อปปิ้งอ่ะเขาก็ถือของพี่ก็แบบว่าโอเคกลับโรงแรม
อืม อ่า ตกใจ
ดึงถุงช้อปปิ้ง ดึงกระตุกปุ๊บ
อุ้ย
ผู้หญิงลื่นล้มนิดนึงเข่าเขาแบบ
ถลอก
เป็นรอยช้ำนิดนึงเจ็บมากจะรับผิดชอบยังไงฉันช้ำพี่บอกโอเคได้เดี๋ยวทำให้รู้ว่าเจ็บจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง พี่ก็หยิบร่มเว้ย
พี่นิกกี้ก็เลย
แล้วก็ฟาดหัวตัวเอง นี่แหละ ที่เรียกว่าเจ็บจริงๆจิกหัวถือว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงป่าวะแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะ
จิกหัวยังไงอะเหตุการณ์สมมติยังไงอะ
ขับรถไปเที่ยวหัวหินตอนเด็กเหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆมั้งผู้หญิงถามว่าเธอสูงเท่าไหร่พี่ก็บอกร้อยเจ็ดแปดผู้หญิงบอกว่าเหรอ
หัวหิน
เหมือนร้อยเจ็ดห้าเลยอะ เสียใจมากเพราะความ
เก็บอยู่ในใจอยู่
เก็บอยู่ในใจเพื่อนเราบอกว่าสูงร้อยเจ็ดห้างั้นเราก็คงไม่อยากไปเจอเพื่อนเธอแล้วล่ะเขาก็บอกว่าได้
อืม
งั้นก็เลิกกันวัยรุ่นสมัยก่อนแม่งเลิกกันง่ายนะงั้นไปลงไปจากรถซะระหว่างทางเลยข้างทางเลยจอดเรียบถนนเลยผู้หญิงก็
อืม ลงปะ
จะลงพี่ก็ชิบหายแล้วแม่งลงคือเรากะว่าไม่ลงอ่ะพอลงปุ๊บไอ้เหี้ยข้างทางมีไก่
โอ้โห
ถ้ามันลงอ่ะกูจะไปจูงมันกลับยังไงกูกลัวไก่เขาก็จะลงอ่ะลงไปข้างแล้วตัวออกไปแล้วมีแค่หัวกลับมาก่อน นั่นแหละขอโทษเลยขอโทษขอโทษจริงแต่ผมเคยโดนแฟนเตะด้วยนะมันเด็กๆกูโดนเตะเตะก้นพี่เงียบไงเงียบชนะนะมึงเงียบก็นอนแกล้งหลับเลย
แต่ตรงไหนแต่ตรงไหนพี่นิกกี้ อืมอืมอืม
ด่าแกล้งหลับไอ้สัตว์แม่งเตะหืมหืม
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนอนร้องไห้อ่ะหืมสักทีนึงแต่แบบทำไม่ได้ไง
อันเนี้ยก็ไม่ได้นะ
นอนแบบร้องไห้กับหมอนเลยร้องไห้โดนเตะอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาแบบเป็นผู้ชายแล้วเราทำร้ายเขาได้ตลอดนะบ้าก็ไม่ได้เหมือนกันเด้อ
เออแล้วอย่าไปคิดว่าผู้ชายนะแข็งแรงกว่าผู้หญิงนะบางทีผู้หญิงนะเหี้ยต่อยชนะเรา
ไม่ได้
ถือว่าไม่หนุกๆวันนี้มาคุยเล่นกับน้องมิ้นนะครับชวนน้องมิ้นมาออกรายการน้องอยากทำอะไรอีกมั่งไม่รู้อยากทำ YouTube ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นช่องถับไปก่อนแล้วก็น้องอยากทำแบบไหนแล้วก็อย่าลืมนะครับไปตามนะครับ
ทำอะไร อ๋อ
ไอ จี มินโนะนะครับน่ารักมากนะครับน้องมินโนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากเจอน้องเขาก็เอเชีย
ใช่ค่ะ อ่าเอเชีย
บินบินมาไปไหนมั่งอะ
ก็ถ้าเจอกันทักทายได้ค่ะพี่นิกกี้เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีมีผู้โดยสารทัก
เหรอ
ว่าแบบเจอจากเสือร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะมี เอฟ ซี ค่ะคือคุณธรรมมาทัก
กดไลค์น้องเขาเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็คอมเมนต์คอมเมนต์เยอะๆเลยโอเคน้องมิ้นครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่นิกกี้
นะจ๊ะน้องมิ้น thank you นะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เยอะๆนะครับช่องเราน่ารักอยู่แล้วนะครับไม่มีใครว่าอะไรผู้หญิงอยู่แล้วเออแล้วก็ฝากไปตามอินสตาแกรมน้องเขาเยอะๆนะครับแล้วก็ไปดูน้องเขาด้วยชิล
ได้เลยค่ะ ถ้าชิวออนไลน์ก็ไปติดตามได้ที่ชิวออนไลน์ ดอท ไอ จี ก่อนเลยค่ะก็ในแต่ละวันก็จะลงว่ามีศิลปินคนไหนเข้าในคลื่นบ้างแล้วก็ใครเป็นคนสัมภาษณ์บ้างปกติถ้ามินจะไปจัดวันไหนมินจะลงใน ไอ จี Story แล้วก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่า จ้าโอเคบ๊ายบาย